เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนพูดก่อนพูดก่อนพูดอ่าถ้าสมมุติได้ไปฮันนีมูนนะฮะอยากไปที่ไหน อ่ะให้ผู้หญิงตอบผู้หญิงตอบ
ไปทุกที่ที่มีพี่
โอ้โห นะนะครับนะขอให้ความฝันนะฮะของครูใบตองเป็นจริงนะขอเรียนเชิญครูบอลนะทำหน้าที่ต่อเลยฮะ
เอาถ่ายแล้วจบใช่ไหม ทำอะไรต่อ ฮะ คุกเข่าเลยเหรอ อ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะขออนุญาตครับเรียนผู้อำนวยการ วิจิตร ขออนุญาตท่านรองแล้วก็ท่านผอสุมนาครับ ก็ไม่เคย ใจเย็นครับใจเย็น ไม่เคยนะครับไม่เคยที่ ที่จะมาทำแบบนี้ เอาเป็นว่าอยากให้ทำอะไรบอกดีกว่า เอาเลยนะ ถ้าถ้าเอาก็จะได้เดินออกไง
อ่ะ
โอเค
อ่ะครูบอลนะฮะขออนุญาต บอกความในใจและสิ่งที่อยากทำหน่อยฮะตอนนี้ ผมว่านะครับนะฝ่าย ครูใบตองนะครับนะผมว่าเชื่อว่ารอคำนี้มาเนิ่นนานแล้วนะฮะ พร้อมแล้ว
ลองฟังดูครับ
พี่ดีใจนะที่เรามาถึงวันนี้ด้วยกัน เราผ่านอุปสรรคอะไรเยอะแยะมากมาย พี่เป็นคนไม่หวานไม่ซึ้งไม่โรแมนติก แต่อยากให้ตองรู้ไว้นะ ว่าสิ่งไหนที่ทำให้ตองมีความสุข พี่จะทำ เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปนะ
ครูใบตองดูให้จบนะดูให้จบก่อนนะฮะ
พี่รักตอง
อ่าพร้อมแล้วครูใบตองครับหันหลังกลับไปฮะ Will you marry me ฮะ แต่งแต่งเลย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  อ่านะเดี๋ยว
ตกลงแต่งไหมคะ
แต่งไหมครับตอบตอบให้ดังๆตอบให้ชื่นใจหน่อย
เอานานมากนะแต่งไหม
แต่งไหม แต่งแน่ขอเสียงปรบมือให้ทั้งคู่ด้วยนะฮะ อ่าคู่บ่าวสาวนะครับนะ แห่งความสุขนะก็เกิดขึ้นที่ฤทธิยะวรรณาลัยเนาะอ่า เอาขอแก้วขอแก้วขอแก้วหน่อยเร็วขอแก้วหน่อยขอแก้วหน่อย เอาชนชนชนหนึ่งสองสามใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ หมดแก้ว ยินดีด้วยนะครูใบทองนะครับที่สุดการสอนนะอ่ายินดีกับนะครูบอลด้วย